โหอ้วน
ครับพี่
นี่จะปิดจริงเหรอวะเนี่ย
ผมก็อยากสู้ต่อจริงๆครับพี่ แต่ไม่ไหวอะพี่
แล้วถ้ามึงปิดนี่แล้วไอ้หม่องมันจะทำไงวะ
เรากลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวได้แล้วใช่ไหมพี่
Hello, สวัสดีค่ะ Is it open?
อ๋อ open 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 เออ you uh sit down sit down
Do you have some food?
Yes uh Thai food five minutes
No problem.
ผัดไทย and ต้มยำกุ้ง
Oh, very good.
Enjoy eating.
เฮ้ย ถามจริงเว้ยหม่อง ช่วงโควิดอ่ะ มึงทำอะไรมาวะ
ตอนแรกผมก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ วันๆ เอาแต่กินกับนอน จนไข่ไก่หมดอ่ะ ผมก็เลยต้องออกไปข้างนอก ถ้าไม่มีโควิดนะ ผมก็คงไม่มีเวลาได้ออกไปเจออะไรแบบนี้หรอก ไม่ได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆที่ซ่อนอยู่ตามธรรมชาติ และที่สำคัญ พี่ก็ไม่เคยทอดทิ้งผม แม้จะอยู่ในช่วงเวลาของวิกฤต ซึ่งนั่นเหมือนเป็นสิ่งที่มาสะกิดใจผม ให้ลุกขึ้น ไม่ใช่เอาแต่ขี้เกียจไปวันๆแม้ชิหา
วันนี้สามรายนะครับ
สามล้าน
Good morning, Sandra.
Good morning Sandra.
อรุณสวัสดิ์แซนดรา
ฮัลโหล ครับพี่
อ่ายังไงอ้วนตกลงไอ้หม่องมันกลับบ้านไปยังวะ
ยังเลยครับพี่ ผมยังไม่รู้จะบอกไอ้หม่องยังไงเลย ว่าผมจะมาปิดที่นี่
ก่อนจะไล่ผมบอก ผมผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม ผมเข้าใจดี ว่าโควิด เอาอะไรต่อมีอะไรจากคนไทยไปเยอะ แต่ผมกลับมองว่า ยังมีอะไรต่อมีอะไรอีกตั้งหลายอย่างที่ไม่ว่าใครหรืออะไร จะเอาไปจากคนไทยได้ นั่นก็คือ รอยยิ้ม ความมีน้ำใจ การช่วยเหลือเผื่อแผ่กัน ไหนจะธรรมชาติที่สวยงาม ผมว่ามันคือเสน่ห์ ที่จะทำให้คนทั่วโลกกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้ง แต่ผมว่าเข้าใจดีนะครับ ถ้าพี่ไม่ไหวจริงๆ
เดี๋ยวก่อน กูเปลี่ยนใจละ เราจะสู้ไปด้วยกัน
จริงนะพี่ เออ แล้วเราช่วยกันส่งข่าวให้นักท่องเที่ยวรู้ไหมพี่ ว่าเกาะช้างเราเปิดแล้ว
ยังไงวะ
นี่ไง